สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาพูดถึงฤดูกาลของบอนสีนะคะ ที่ผ่านมานะคะบอนสี บอนสีจะอยู่ในช่วงฤดูหนาว เขาจะผลัดใบนะคะลงหัว แต่พอพ้นฤดูกาลมาแล้วนะคะ พอพ้นฤดูกาลมาแล้ว บอนสีของเราก็กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเข้าสู่เริ่มหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะ พากันทยอยออกใบกันมานะคะ อันนี้มาให้ดูซุ้มอีเหนาก่อนนะคะ อีเหนาออกใบมาเนี่ยคือขาวสวยเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ฤดูที่บอนสีนะคะ คิดว่าความคิดของ Pinmook น่าจะสวยที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนๆดู นี่ คือใบสวยมากๆนะคะนี่ แต่ละใบเนี่ยคือ ขาวสวยเลยนะคะ คมชัดมาก อีเหนาออกมาในฤดูนี้คือใบสวยมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้คืออีเหนาพบบุษบานะคะ เป็นสีชมพูนะคะนี่ เห็นไหมคะความต่าง ความต่างอีเหนาพบบุษบา ใบเขาก็จะบางกว่า มีสีชมพู อันนี้ นี่นี่ดูกับอันนี้ก็ได้ นี่นะคะ นี่คือสวยมาก ต้องยอมรับเลยนะคะ บอนสี เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วบอนสีสวยมากๆเลยนะคะ นี่วันนี้พาเพื่อนๆมาพบกับ อีเหนาของ Pinmook ก่อนนี่นะคะ อีเหนาของ Pinmook คือสวยมาก เป็นบอนบ้านๆนะคะ แต่ว่า พอเอาเขามาจัด แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความสวยงาม นี่นะคะ วันนี้มาพบกับอีเหนาหน้า ร้อนนะคะ คือใบสวยมากๆนะคะ Pinmook อันนี้เป็นสังกะสีเก่านะคะ ที่สามารถกักเก็บน้ำได้ นี่นะคะ เราก็เอามาประยุกต์เอา นี่ ข้างบนนี้ก็จะเป็นอ่าฮกหลงนะคะฮกหลงที่เราเพิ่งแยกออกมานะคะ เป็นฮกหลงที่เราเพิ่งแยกออกมา อันนี้ก็จะเป็นวัวแดงแล้วก็โคสุภราชนะคะ ที่ เริ่มแตกกอนะคะ อันนี้เริ่มแตกกอ แตกกอดีนะคะ ใส่ยาบำรุง ใส่น้ำหมักเข้าไป เขาก็จะแตกกอดีนะคะ นี่ อันนี้อีเหนานะคะ อีเหนาคือฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ อีเหนาอันนี้ฟอร์มสวยมากๆ นี่ เป็นชั้นเป็นชั้นของเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเอาไปทำ เอาไปทดลองทำได้นะคะ นี่อิฐบล็อกข้างล่าง นี่นะคะ เราก็จะทำชั้นให้เขาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราเพิ่งแยกเขาออกมานะคะ เพื่อที่จะมาไว้ เร่งทำเขาเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากเอาไอเดียชั้นวางแบบนี้ไปทำก็ได้นะคะ นี่ง่ายๆนะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ